4,000 บาท อยากจะร้องไห้มาก ไม่รู้จะร้องไห้ออกมาแบบยังไง น้ำตาก็ไม่ไหล <laughs> มาสั่งซื้อทุเรียนนะคะ จากมาดริดมานะ
อย่าดื้ อ
ดูสภาพเลยเอามาถึงทั้งที่ รถเนี่ยสั่ง
อย่าดื้อ
ให้ส่งมาแบบวันเดียวถึงอะค่ะ แต่ไอ้คนส่งอะมันขี้เกียจมาส่งอะเพราะมันติดวันเสาร์ใช่ป่ะ แล้วดูทุเรียนสภาพ โอ้โห สุดยอดเลย แล้วมาดูกันข้างใน โอ้เน่า เน่าทั้งนั้นเลย โอ้ยส่งของให้อะขี้เกียจมันบอกว่าที่อยู่ไม่ชัดเจนมันเลยไม่มาส่งให้แล้วดู แล้วผลที่เราได้ดูสิคะ โหทุเรียน ทุเรศมากเลยอะ ทั้งที่น้องเขาอะ เลือกมาให้เนี่ยอย่างดีเลยนะ ถ้ามันมาถึงวันเสาร์อะมันจะโอเคได้กินแบบอย่างดีเลยอะพอดีเลยอะ โหช้ำใจ ลูกเนี้ย69 70 ยูโรแหละ เนี่ยถ้ามันมาถึงวันเสาร์แล้วมันจะพอดีมากเลยค่ะ นะ โอ้4,000 ยูโร กินอยู่แค่2 ยูโร3 ยูโรเองมั้ง สภาพ ไม่เป็นอย่างที่คิด นะขาดใจไม่ขาดใจโอ้
No, no.
โหยังไม่ทันได้ป้อนเลยหนูโนโนแล้วอะ
No.
อ้ำหน่อยเร็ววูเลอะหมดเลย
No.
ให้หนูกินเองแล้วเป็นไงเดี๋ยวแม่ไม่พาอาบน้ำนะคะเล่นน้ำไหม หลับล่าอย่ะ หลับล่าอย่ะ นออ้ำก่อนอ้ำ
No.
นั่น ต้องอ้ำก่อนลูก อิ่มแล้วค่ะ ถึงยังไงก็ต้องขอบคุณน้องเบนนะคะ ถึงจะออกมาแบบว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ น้องเบนเนี่ยเขาอยู่ที่มาดริดนะคะ อยู่สเปนเหมือนกัน รถก็ไหว้วานให้น้องเขาจัดการส่งให้ซื้อให้อะไรทุกอย่างเลยน้องเขาก็ทำให้เรียบร้อยหมดนะคะ ทุกอย่างโอเคหมด แต่ติดที่ว่ามันเป็นเรื่องของการขนส่งแค่นั้นเอง ก็ยังไงฝากติดตามน้องเบนด้วยนะคะ น้องเบนเขาก็มีช่อง YouTube ด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะน้องเบน